คุณไม่ต้องมีพระเครื่องก็ได้ คุณมีรูปหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย
อ่ะ อย่างเงี้ย
แล้วรถคุณคว่ำอย่างเงี้ยแล้วคุณจิตไปดิ่งโอ้โหหลวงปู่ช่วยผมด้วยอย่างเงี้ย
ศรัทธามากไป มาเลย
ก็จะมีพลังขึ้นมาอะไร ญาณเนี่ยเรื่องของการทรงเนี่ยมีหลายอย่าง เคยรับใช้ท่าน มีกรรมต่อกันเป็นอนูของท่านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งไปใช่
ใช่ ครับเคยศรัทธาบูชาท่าน ใช่ครับ
อืม
คราวนี้ของผมเนี่ยกลับมาตรงนี้ก็คือว่าของผมดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าในขณะที่ผมกำลังจะหลงหรือว่าแบบฟุ้งมากนะ
อืม
เหมือนกันของอาจารย์หมิงก็มีอาจารย์ผมก็มี
ครับ
อืม
แต่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตน
ครับ
ผมจะรู้สึกแต่ว่าจะมีบางอย่างเนี่ยคอยตบให้ผมเข้ามาในทาง
ที่ถูกต้อง
ศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวเลย
อ่า
อืม
ค่ะ
ผมเคยไปแม้กระทั่งวิปัสสนานะ
อ่า
โอ้เหนื่อย <laughs> วิปัสสนาคือมันต้องไปเดินดูจิตดูคือจริงๆมันต้อง เดี๋ยวจะลงลึกเอาเป็นว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ไล่ไล่ไป
คือการทำสมาธิจะมีอยู่2แบบเนาะที่รู้กันที่อาจารย์หมิงพูดเมื่อกี้คือสมถะสมถะคือการทำให้เกิดความสงบให้
ครับ และ
อืม
จิตมีกำลังส่วนมากและวิปัสสนาก็คือการพิจารณาคือการยกเอาสมาธิให้เป็นปัญญา
อืม
อืม
คราวเนี้ย มันเดินได้ทั้งสองทางแต่คนที่เดินวิปัสสนาเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าสมาธิยังไม่ได้แข็งแกร่งมากส่วนมากคนที่สมาธิแข็งแกร่งมากแล้วที่สมถะแข็งมากเนี่ย คือพอจิตมันมีพลังเนี่ยมันสามารถนิมิตได้ นึกออกไหมมองได้มองตับไตไส้พุงเห็นความเสื่อมสลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้มันก็จะเกิดปัญญาขึ้น
อืม
คนที่เริ่มจากทางปัญญาเดินปัญญาเลยก็มี
อืม
เดินจงกรม เห็นทุกข์
อืม
เอาทุกข์มาพิจารณาจนเป็นสมาธิเห็นไหมคือมันเป็นทางสาย
อืม
อ๋อมันมีหลายเจอถูกถูกถูกเออถ้าพูดอย่างเงี้ยผมเห็นภาพ
เดียวกันแต่จะเริ่ม ใช่ ใช่
อืม
เริ่มตรงไหน เพื่อให้ไปที่จุดนั้น
จุดเดียวกัน
อ่ะอันนี้อาจจะเริ่มตรงนี้แล้วก็ไปที่จุดเดียวกัน
ใช่
ครับ
ผมอะไปแต่มันแปลกตรงที่ผมมาไปทางเทพก่อนแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ดูแลคุ้มครองผมมาน่าจะเป็นองค์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแหละเพราะเห็นไหมอย่างเราหลอกแม่ว่าจะไปอินเดียไปไหว้เทพก็กลับครบสี่สังเวย
เออ เออ
กลับมานู่นเนี่ยจนสุดท้าย เรามาดูการงานเรามันเกิดปัญญานี่แหละเพราะผมยังนั่งสมาธิตลอดมันเกิดปัญญาอย่างหนึ่งว่าด้วยหน้าที่การงานเราเป็นเจ้าของตลาดแล้วไปเดินลงทรงห้อยประคำเอ๊ะมันไม่น่าจะดี
อืม
ครับ
สุดท้ายผมก็เลย ขึ้นพานครูแล้วก็ขอท่านว่าผมอ่ะ ขอเป็นปฏิบัติบูชาได้ไหมสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืมอืม
แล้วก็แผ่เพราะว่าในทางของธรรมในทางของพุทธเนี่ยเราจะรู้กันดีว่า ทานศีลสมาธิ
อืม
มันคือไม่ใช่ว่าเราทำอะไรด้วยนะคือทำทานก็ได้บุญ
ครับ
ทำทานเป็นคุณจะ ทำทานสร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้าก็ไม่เท่าคุณถือศีลห้านะแค่ศีลห้านะ
ครับ
อืม
ครับ
คุณถือศีล200กว่าข้อเท่าพระก็ยังไม่เท่ากับคุณทำสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ย นึกออกไหมเราจะทำบุญกี่ล้านกี่ล้านก็ไม่เท่ากับเราถือศีลให้ท่านเราจะถือศีลให้ท่านเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับเรานั่งสมาธิแล้ว
ครับ
อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ท่านเพราะฉะนั้นผมขอเป็นปัจจุบันบูชาซึ่งมันน่าจะสูงที่สุดแล้วแต่คุณก็ต้องทำได้จริงนะไม่ใช่ไปนั่งสับประงกแล้วก็แผ่ให้ท่านก็ไม่ได้นะ
ครับผม เออ ครับผม
เพราะนั้นผมถึงไม่ขาดจะสังเกตว่าถึงผมว่าเดี๋ยวนี้ผมก็จะ
ครับ
keep balance ต้องมีทางโลกด้วยมีทางธรรมด้วย
ใช่ใช่
ผมดื่มผมจะอะไรผมก็ยังจะสวดมนต์นั่งสมาธิผมจะทำตลอด
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกจะต้องเป็น องค์พ่อองค์นี้
ไม่รู้อันนั้นมันคือเราก็เหมือนเราสัมพันธ์เราชอบเรา
มันเหมือน
รัก
ความรู้สึก
คุณรู้ไหม
ก็ความรู้สึก
เอาง่ายๆนะแล้วองค์พระศิวะจะแปลกอย่างหนึ่งเวลาท่านช่วยท่านจะช่วย ไม่ได้แบบว่าขอหวยปุ๊บเราได้อะไม่ใช่อย่างนั้นอะอย่างเงี้ยวันนี้ผม วันนี้เราถ่ายเรื่ององค์พ่อซึ่งผมแวบขึ้นมาเองตอนนั้นเรากำลังคิดกันว่าเราจะถ่ายตอนอะไร
ใช่ เรากำลังคุยกันว่าเราจะ เล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังต่อดีหรือจะคุยเรื่องอะไรดี
ผมไม่รู้ว่า สื่อถึงกันหรือว่าเป็นจิตของผมเองนะ
อืม
ผมก็บอกว่า เราอย่างบางคนก็ยังเชื่อว่าอย่างเงี้ยที่ผมทำหลายๆตอนไปองค์จตุคาม
ครับ
คุณไปดูได้เลยแม้เซียนใหญ่ก็ยังพูดเลยว่าจริงๆท่านก็คืออวตารของพระอิศวรพระอิศวรก็คือพระศิวะ
น่ะ คือพ่อศิวะที่ผมบอกตอนแรกไงก็คือองค์พ่อศิวะมันเหมือนกับว่ามัน
ซึ่งเราทำย่อยๆมาแล้วอ่ะ
ครับ
เฮ้ยมันไม่มีอะไรบังเอิญนะเว้ย
หลวงปู่โต หลวงปู่หมุนอ่ะ
ครับใช่ใช่
มันถูกกำหนดมาแล้วเว้ย
ใช่
ใช่
อ่ะหล
เออว่ะ
วงพ่อที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วยนะใกล้ๆตลาดผมนะหลวงพ่อโอภาสีอ่ะเห็นไหม
อ๋อหลวงปู่ภาษีผมนับถืออยู่แล้ว
โยนเข้าไฟโยนเข้าไฟหมดคือพระศิวะท่านจะมาแนวไฟแนวกสิณไฟแนวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณดูที่ผมบูชาดิอ่ะหลวงพ่อเดิม
นั่นแหละ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยคือ ก็จะมีอะไรผูกพันกันคือเราทำองค์นู้นองค์นี้พ่อเดิมปู่หมุน
ทำไมถึงพูดถึง
ใช่ใช่ใช่
อะไรไปแล้ว
พ่อศิวะนะ
เราลืมจุดกำเนิดของเราหรือเปล่านึกออกไหม
อ๋อ
อะไรที่ทำให้เรามาสนใจในธรรมะ
เรามองข้ามโน่นนี่ไปเอ๊ะอยู่ดีเราก็เออว่ะ
เราเริ่มจากองค์ท่าน
กลับมาในจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นจริง
ซึ่งจริงๆอ่ะผมอยากทำมากๆเพราะว่าหนึ่งท่านจุดประกายผมให้ผมมาปฏิบัติธรรมให้ผมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ผมมาได้ถูกทางขนาดนี้นะคุณดูเรื่องรายการเรื่องอะไรมันก็ แล้วทำไมเราไม่เผยแผ่บารมีท่านบ้างผมยังไม่เคยเจอเหรียญพระศิวะเลยในประเทศไทยเราเจอแต่เหรียญพระพิฆเนศพระพรหมพระอะไรแต่
ใช่ ใช่ มีแต่เป็นกระเบื้องและปั๊มตาท่านที่นั่นนั่งหนังเสือแล้วก็นั่ง
เป็นรูปปั๊ม
ๆอืมอืม
ประดับนั่นแหละผมมีอยู่ มันเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
หลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มาใส่กรอบอย่างเชื่อไหม
นี่เหรียญนี้ ไม่แล้วคุณเชื่อไหม
แต่เหรียญแบบที่เป็นรูปกรอบแบบอย่างเงี้ยไม่มี
เอออันเนี้ย
แล้วทุกคนที่จับซึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้ด้วยผมได้จากไหนอาจารย์หมิงก็รู้สึก
ไม่มี ครับ ครับ ครับ
ไอ้อะไรนะ น้องพิกิตอ่ะ
อ่า
โอ้โหบอกขนลุกทั่วตัวเลยอ่ะ
ครับ
คือเราก็แปลกใจเพราะเราก็ สวดถึงท่านก็โอมนมัสสิวายะอะไรธรรมดานะ
อ่า
แล้วก็นั่งสมาธิถึงท่านแต่เราก็ไม่รู้ว่าเหรียญนี้มายังไงอาจจะวัดแขกหรืออะไรก็ไม่รู้แต่
อืม
คือวัดแขกก็ไม่ได้มีพิธีพุทธพิเศษกอะไรแบบ
อันนี้มันไม่ได้ เราไม่ได้พูดถึงมูลค่านะอย่างที่เอห้อยอยู่เนี่ย
เอาทางจิตใจทางพลังทางจิตวิญญาณ
เออ คือ เอได้มาแล้วเอมีความสุขแล้ว happy แล้ว
แล้วผมเอาไปจับไม่เลิกเอาไปจับที่ไหนก็มีพลังจริงๆประหลาดไหมล่ะ
ไม่ต้อง
ครับ
ทั้งที่สมมุติว่าคุณไปบูชาสมมุติว่าผมได้มาถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
หรือวัดแขกเนี่ย ก็เอาไปวางไว้หน้าท่านใช่ไหมอ่ะแล้วมีเจิมหน่อย
อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเข้าไปใน
อะไร ไม่ได้มีพิธีอะไรยิ่งใหญ่แล้วจะมีพลังได้ไงแต่กลายเป็นว่าเชื่อไหมแม้แต่น้องที่เขาจับแล้วเขา
คือ
อืมอืม
ขนลุกตัวเขาบอกเลยว่า พี่องค์นี้อย่าทิ้งนะ
เรื่องพลังงานเนี่ยมันมาจากเรื่องของความศรัทธา จากตัวเราก่อน
ใช่ไหมเป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกัน
ทุกรูปปั้นทุกองค์เทพที่เรามีเนี่ย
ทุกรูป
ทุกรูปปั้นทุกองค์เทพเลยที่เราห้อยเนี่ย ถ้าเรามีความศรัทธาความเชื่อว่าสิ่งที่เราบูชาเนี้ยมันมีพลังข้อที่หนึ่ง
รูปกับนามผสมกัน
ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองการปฏิบัติตัวจริงของท่าน คือตัวตนของท่านที่ห้อยอ่ะเหมือนต้นห้อยหรืออาจารย์เนี่ยที่ห้อยเนี่ยต้องปฏิบัติดีด้วยคือเชื่อในความดี
ใช่
และ
แล้วก็ศรัทธาในองค์นั้น
ใช่ครับแล้วองค์นั้นน่ะหรือวัตถุมงคลอื่นผมไม่ได้พูดเจาะจงองค์พ่อศิวะก็แล้วกันผมกำลังพูดถึงความศรัทธา
อืม
แม้แต่พระเครื่องก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ทุกองค์เนี่ยมันก็จะมีพลังแต่พลังนั้นเนี่ยมันจะน้อยหรือมากแตกต่างกัน พลังนั้นจะเด่นในด้านของมหาอุดหรือเมตตามหายมค้าขายหรือเสน่ห์ยาแฝดก็ต่างกันนี่คือที่มาของคำว่าพลังที่บอกเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจไง
ความศรัทธา
ผม ก็เลยอธิบายว่าเดี๋ยวก็อาจจะไม่เข้าใจมันพลังนู้นนู้นไร้สาระไม่ใช่มันมาเกิดจากความศรัทธาจริง
ก็คือพลังจิตส่วนตัวของเรา
ๆครับ
รวมกับองค์ท่าน
ที่มีต่อรูปหล่อรูปหนึ่ง
คือรูปและนามคอนเนคกัน
เข้าใจป่ะ
นึกออกไหม
อืม
เหมือนเวลาคุณไม่ต้องมีพระเครื่องก็ได้คุณมีรูปหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
แล้วรถคุณคว่ำอย่างเงี้ยแล้วคุณจิตไปดิ่งโอ้โหหลวงปู่ช่วยผมด้วยอย่างเงี้ย
ศรัทธามากไป มาเลย
ก็จะมีพลังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่าให้คนชมรายการได้เข้าใจเนอะเพราะรายการเราอ่ะมันเป็นรายการต้องมีตรรกะมีเหตุและมีผล
ใช่
ครับ
เป็นเรื่องของรูปกับนามผสานเข้าด้วยกัน
และอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอนิดนึงนะ
เอาเลยเอาเลย
จะถามคุณเอว่า
ถ้ามันมีประโยชน์เอาเลย
มีประโยชน์แน่นอน คุณเอท่อง
517ไหมมีประโยชน์ไหมที่ผ่านมา
มีแน่มันผ่านมาแล้ว
ไม่ได้มีประโยชน์เลยไม่มีใครรับเลย
ครับ โอ้
พยันผมเห็นไหมล่ะผมบอกคุณหรือเปล่า
ไม่คุณไม่ได้บอกผมผมไปเห็นเออ
พยันหลวงปู่มหาศิลาเลข71
ครับ
อ๋อ มันออกไปก่อนหน้านั้นแล้วออก17
ก็ใช่ไม่
แล้วก็กลับมาออก
ผมแทงแล้ว
อืมเอ้ยเดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ก่อนดิ
แม่นั้นหนึ่งอ่ะทำผมอั้นเขาไม่รับโอ้โหไม่งั้น
เฮ้ยคุณอย่า ไม่ต้องเดาแล้วไม่ต้องมาบอกแล้ว
อย่างที่คุณเอ ท่ององค์บูชาคำบูชาองค์พ่อเนอะองค์พ่อ
ครับ
จ้ะ
ศิวะทุกวันท่องว่าโอม
โอมนมัสศิวายา
ศิวยา
ใช่
เห็นที่ผมท่องไหมผมก็จะท่องของผมว่าโอมนมศิวะนามนมหาก็จะต่างกัน ศิวยาผมใช้นะมะศิวะนะมะนะมหาเพราะคำว่านะมะเนี่ยมันหมายถึงเกี่ยวกับผู้ไปดีมาดีหมายถึงพระพุทธเจ้า
อืม
นึกออกไหมมันจะต่างกันแล้วความศรัทธาแต่ มาเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นให้ยกให้เงี้ยเดี๋ยวบางคน เอ้ยอาจารย์ท่องผิดเอ้ยคุณเอท่องผิดเอ้ยนั่นเปล่าเลยครับ
มันก็เป็นคำบาลีสันสกฤตธรรมดา
เหมือนที่เราศรัทธาสรรเสริญแต่มีชื่อแน่ๆที่จะขาดที่ไม่ที่จะต้องมีแน่ๆคือคำว่า
เหมือนสรรเสริญ ชีวะ
ศิวะนั่นเองครับ
คือหมายถึงว่าถ้าจะคือให้ตรงไปหาที่มุ่งไปที่ท่านเลย
ใช่
ใช่ใช่อะไรก็ได้ที่คอนเนคกับท่านนั่นแหละ
ใช่ ใช่
จริงอ่ะ
ใคร ใครควรจะ
โอ้โหอาจารย์รู้ของพระ
ครับ
เอามึงไม่ฟังกูก่อนด้วย
นารายณ์ไหม
เออ
พอดีนึกได้
ดู
เออเออ
ถ้าภาษาฮินดูนะโอมนะโมมะกะวะเตวาสุเดวเยนะมหา
อ่า
นั่นนะชื่อ
เป็นชื่อ
โอมนะโมนะกะวะเตวาสุเดวเยนะมหา
วาสุนามเยทีเนี้ย
ต้องก้าวจบเลย
แล้วถามผมนะผมเรางี้ฮะผมที่ผมท่องอยู่ทุกวันมา15ปี
อืม
นะพอผมอาราธนาศีลแล้วนะแล้วสวดมนต์ทุกต่างๆหมดแล้วแล้วองค์ต่างๆที่เกี่ยวกับองค์ไทยหมดแล้วนะผมก็จะโอมนามศิวะนามหาโอมพรหมนเมนามนามหาโอมนารายณ์นามนามหาโอมศรีกเนศายยานนามนามหาโอมศรีมาเทวีนามนามหาโอมสุรสวดีนามนามหาโอมรัศมีนามนามหาโอมวิษณุนามนามหาโอมสุริยเทพนามนามหาโอม
ใช่เป็นชื่อก็ได้
King of the Money นามนามหา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอมโควิดจากไปนะมาเราจะได้ทำมาหากินกันได้
โอ้เรื่องนี้เราคุยกันได้ยาวเลยนะ
ครับ อ่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมที่ผมพูดเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าโอ้โหอาจารย์ก็กูท่องทุกวันน่ะเข้าใจว่าผมท่องทุกวันเป็นเวลา15 ปีไม่ขาดเลย
ใช่ใช่แล้วก็ชำนาญ
เอา วันนี้ถ้าสมมุติว่าผม เริ่มต้นแล้ว
ครับ
ผมรู้จักแล้วว่าองค์พระศิวะเป็นใครมาจากไหนอะไร
มาจากไหน
เริ่มอยากจะศรัทธาและบูชาต้องเริ่มไง
อันดับแรกอย่างที่บอกคุณเอคือความเชื่อว่า
ใช่
อืม
ท่านมีพลังงานคุ้มครองเราได้จริงใช้คำนี้นะความ
อืม
ต้องศรัทธา
เชื่อก่อน ศรัทธานั่นเองสอง คุณต้นเนี่ยต้องลุกขึ้นมา ปล่อยปลา นั่งสมาธิ
อ่า อืม
คือทำการปฏิบัติอ่ะ
คือเราต้องให้ท่านด้วยอ่ะนึกออกไหมเราก็
อันนี้เข้าใจเข้าใจ
ให้เป็น
พอ
บุญ
อ่า
นี่ผมไม่ได้ถามเพื่อผมคนเดียวนะก็เล่าเรือให้เพื่อนๆฟังด้วยว่า
เข้าใจ เมื่อท่านเป็นเทพใช่ไหมฮะเราผู้ปฏิบัติจะเห็นเองแต่ผู้ปฏิบัติก็ยังไม่เห็นก็คือว่าท่านจะเห็นว่าอ๋อโอเคเฮ้ยไอ้ต้นมันศรัทธาจริงเว้ยท่านก็จะอะไรเริ่มประทานพรให้
อ่า
นั่นเอง
โอเค
นี่คือให้เห็น step ก็ต้องทำอย่างนี้ครับคุณต้น
โอเค
ผมก็มีความเชื่อว่าคือเราทำเราได้อยู่แล้วบุญไม่ใช่ว่าคุณแบ่งแล้วหมดนะ
ดีอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณทำบุญมา10แล้วคุณจะได้บุญ10แล้วคุณก็เอาไปแบ่งให้เขา3แล้วจะเหลือ7นะไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณยิ่งให้คุณยิ่งได้
ก็เหมือนคำสอนพระเจ้า
เพราะนั้นจะเป็นอะไรคุณอยากจะถวายองค์ไหนโอขอบุญกุศลนี้จนถึงแก่หลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยหลวงปู่นั่นก็
ครับ
มี
โอ้ บุญนอกจากจะไม่หมดแล้วคุณยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งเพิ่มนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วก็เพราะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า ทุกอย่างที่เราทำมันเกี่ยวกับบุญหมด
ครับ
อย่าลืมว่าเรามีร่างกายที่เราจะปลงที่เราจะสร้างบุญได้นะเทพเทวาจิตวิญญาณทั้งหลายแม้แต่สัมภเวสีผีหรือว่าหลวงปู่หลวงพ่อที่ไปแล้วท่านไม่ได้ท่านสร้างบุญลำบากแล้วเพราะท่านไม่ได้มีร่างกาย
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารอะไรเครื่องเส้นอะไรที่เราตั้งเนี่ยเป็นเพียงแค่สมมุตินะ
ครับ
เอาจริงๆอ่ะ คนไม่มีร่างเอ้ยไม่ใช่จิตวิญญาณที่ไม่มีร่างไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมยมยักษ์ผีอะไรยกเว้นพวกที่ต่ำมากๆที่ต้องรับกรรมเนี่ยรับบุญไม่ได้ พวกนี้ก็รับบุญทางนั้นนะครับที่ใช้เสวยต่ออายุหรือว่า เพิ่มพลังอะไรก็คือบุญกุศลทั้งนั้น
กำลังจะบอกว่า ถ้าทำได้ทำไปเถอะแบ่งให้เขาไปเถอะ
ใช่ใช่เราไม่หมดหรอกไม่มี
ใช่ใช่ใช่
คือมันไม่ได้หมายความว่ามันจะ
หมด
ให้เข้ามากับตัวเอง
ใช่
ยิ่งให้คือเรากินตรงไหนเวลาเราเป็นจิตวิญญาณคือกินความปีติ
สุดท้ายมัน เอ
ครับ
เวลาคุณให้คุณรู้สึกปีติปะล่ะ
อผมมารู้สึกจริงนะ
เออ นั่นแหละคุณเก็บความรู้สึกนั้น
อ่า
อย่างเวลาผมขึ้นทางด่วนพอผมจ่ายตังค์ปุ๊บผมปิติเลยสัตว์ออกไปติดเลยรถติดเลย
ไว้เลย คนละ
เอาเชื่อมันคือการให้ไง
เออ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 
ไอ้ที่ให้40 บาทออกไปโอ้โหกูปิติเลยไฟแดงไอ้ข้างหน้ารถติดแล้ว
เออมีเหตุผลมีเหตุผล มีเหตุผลมีเหตุผล
อันนั้นไม่ได้ปีติ
อันนี้ก็เป็
อันนั้นด่าเนี่ยเขาเรียกว่า
อันนี้ไม่
นมุกนะ
ด่า
ควรคนละกรณี
เออคนละ
เออ
กันนะ
อย่าง
ไม่เหมือนกับเวลาคุณให้คุณ
ต้องให้ไงผมก็ให้ไง
มันคนละ คุณใจเย็นดิคุณแค้นทางด่วนมากนะ
โอ้โห พูดปุ๊บจ่ายตังค์ปุ๊บรถติดเลย
โอ้น้ำลายแตกบอก
คือการให้ก็คือว่าคือคุณเมื่อท่านทำบุญอะไรเสร็จแล้วสักอย่างหนึ่งเนี่ย คำอธิษฐานจิตของท่านเนี่ยผมบอกว่าสำคัญมาก อย่างเช่นบอกว่า
อืม
ขอให้บุญกุศลในคราวครั้งนี้ทานกุศลในคราวครั้งนี้จงส่งผลสำเร็จกับองค์เทพเทวาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
อืม
แต่หากคุณรู้จักชื่อข้าพเจ้าขอน้อมถวายนะบุญกุศลในคราวครั้งนี้ให้กับองค์พ่อศิวะให้กับพ่อปิยมหาราชให้กับ
ก็เอ่ยไป
อืม
เสด็จเตี่ยกรมชุมพรแลไปถึงจิตวิญญาณหรือเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเลขที่และไปถึงแม่ยานางรถเลขทะเบียนนี้อย่างเงี้ยคือคำง่ายๆพูดออกมาอย่างเงี้ย
สมมุติอันนี้สมมุติว่าผมอย่างที่เมื่อกี้พี่หมิงเอ่ยเนี่ย
ครับ ครับ
แค่ผม ใส่บาตรพระสงฆ์รูปเดียวแล้วผมตอนกรวดน้ำแล้วผมเอ่ย
ได้หมดเลยได้หมด
นั่นก็ได้
ครอบจากว่าผมจะพูดเอ่ยถึง
ได้ ได้หมด
เป็นพันคนยังได้เลยใช่ไหม
ได้หมดถ้าคุณมีจิตที่ตั้งมั่นในการพูดนะ
ใช่
เพราะว่าผมเปรียบเทียบเงี้ยพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกพระอธิษฐานจิต จิตแน่วแน่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่
จึงส่งพลังไปยังวัตถุมงคล100,000 องค์ตรงนั้น
อืม
อย่างเงี้ยถ้าจิตไม่แน่วแน่ ก็ไม่ถึง
นั่นไงคุณเข้าใจหรือเปล่าล่ะทำไมเขาถึงให้กรวดน้ำก็ไม่ให้น้ำขาด
อืม
จริงๆไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำนี้จะไปนั่นนะคือการล่อจิตให้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
ใช่
จดจ่อ
เหมือนให้มีสมาธิอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
กุศโลบาย
เวลาคุณแผ่เมตตาแผ่บุญกุศลเวลาที่คุณนั่งสมาธิออกมาใหม่ๆเนี่ยเนาะ
กุศโลบาย อ่า
อันนั้นแล้วถ้าคุณยังหลับตาอยู่นะไม่รู้อาจารย์หมิงเป็นไหมนะ
ผมทำ
ถ้าผมเอ่ยนะ
ทั้ง
จะเหมือนมีแสงวูบมารับวูบเออจริงๆ
เป็น ผมเป็นแม้กระทั่งว่าขอโทษนะ ผมบอกว่าคือเนี่ยบุญกุศลที่ข้าพเจ้านั่งกรรมฐานในคราวครั้งนี้เสียงที่ได้ยินเนี่ยเสียงหวีดร้องเนี่ย จงอนุโมทนาบุญเป็นบุญทิพย์นะขอให้ท่านอดอยากจงหายอดอยากขอให้ท่านมีภพภูมิที่อยู่ใบภูมิจงสู่ภพภูมิที่เป็นเทวดาสมบัติเสียงนั้นเนี่ยไม้ผมเห็นเลยนะ
อืม
เป็นเปรต
กรีดวีดวีดอะไรทั้งหลายแหละนะ
เป็นเปรตใช่เป็นภาพเลยนะในสมาธินะแล้วก็ค่อยกลายเป็นคนแล้วก็กรา
ของผมเนี่ย
บเราแล้วก็ปุ๊บหายไปเลย
ทุกครั้งที่สวดมนต์
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเปิดแอร์เพราะบางทีเราเปิดแอร์ตั้งนานก็ไม่ลั่นนะแต่ถ้าผมเริ่มสวดฟึบสักพักหนึ่งนะ
ครับ อืม
และสักเคกาเมจรูเปคิริสิคลัตตเตเขาเรียกบทอัญเชิญเทวดา
เชิญเทวดา ครับ
ไม้จะลั่นละเปี้ยโป๊ะเหมือนไม้เขาขยายตัวเหมือนมีอะไรผ่านหรือเปล่าเราไม่รู้ไง
ขยายตัว ความร้อนความเย็นอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ย
แต่จะเป็นทุกครั้งทุกครั้งที่ผมสวดผมว่าของมีจริงนะทำไปเถอะผมถึงบอกว่าคือทำอย่างนี้ยังไงก็ไม่เสีย
อ่า อ่า นั่นอ่ะ
ไม่มีเสียอยู่แล้ว
ทำบุญทำเถอะครับทำ
ใช่
เออ
ไปเถอะไม่มีอะไรเสีย
สุด
แต่ว่ามันก็มีทริคบางอย่างเหมือนกันอย่างบางคนบอกว่าเอ้ยถ้าสวดบทนี้แล้วผีจะมานู่นนี่นั่น คุณเริ่มที่ชินบัญชรก่อนสินึกออกไหมคุมตัวก่อนสิใช่ไหม
อืม
ก็ง่ายๆเพราะชินบัญชรก็คือคุ้มกันทุกอย่างอยู่แล้วแม้ชื่อพระอรหันต์ต้องไม่รู้กี่รูปเออ
28 พระองค์ 28 พระองค์
อืมอืม
ใช่
นะฮะ20พระองค์
พระพุทธเจ้านู่นนี่นั่นมาก็
นะฮะบรรทับที่บรรทับนี่
คุณเริ่มจากบทนั้นก่อนนะก็อะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะไปบทพระมหาจักรพรรดิบทอะไรคุณก็ทำไปเลย อ่ะคราวนี้ก็กลับมาที่คุณต้นถาม ที่ไหนที่จะหาบูชาได้ใช่ไหม
พระศิวะที่ไหนหรือที่ไหน
เช่นเอาง่ายๆอย่างที่ เรารู้กันอย่างถ้าสมมติว่าพระพิฆเนศต้องไปแยกห้วยขวาง
อ่า
พระตรีมูรติต้องไปที่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยคือผมถามแบบ
เซ็นทรัลเวิลด์
แบบไม่รู้อ่ะพูดซื่อๆอ่ะ
เออเด็กเด็กคนนึงว่า
ครับหรือ
เออผมอยากไปไหว้พระศิวะจังเลยผมต้องไปตรงไหน
จะไปที่ไหนดี อะไรเงี้ยอ่ะ
อะไรเงี้ย
คุณก็เห็นแล้วเอาผมนะ
ในมุมของคุณเอก่อน เอามุมของเอก่อนเดี๋ยวค่อยมาที่ผม
ผมก็ไหว้ที่บ้านผมเองแหละ
อืม
อืม
คุณก็เห็น องค์นี้ผมบูชามาจากไหนนะไม่ได้มีที่มาที่ไปด้วยนะ
ครับ
อาจจะให้พระเจิมให้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ดังโด่งดังมากมาย
ครับ
คุณก็เห็นแม่บ้านที่เข้ามาทำแล้วเรามีประสบการณ์นะครับองค์นี้เอ้าจำไม่ได้เหรอที่แม่
อืม
รู้แล้วรู้แล้ว
บ้านลง คือเราก็มีประสบการณ์อยู่แล้วคราวนี้คือถ้าใจเราศรัทธาเราพร่ำบ่นสวด ถึงท่านทุกวันมีแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลนะผมว่าตรงไหนก็ได้
อืม
เอาที่คุณศรัทธาแต่ถ้าเอาผมเริ่มต้นในขณะที่เราเคว้งคว้างยังไม่รู้จักท่านมากหรือว่า
ครับ
อะไรมากเนาะผมก็ไปนั่นแหละก็เริ่มจากวัดแขกก่อนนะ
ครับ ครับ
โอ้โหศูนย์รวมเลยนะ
ก็คือ
ส่วนรวม
แหล่งที่เขารู้จักทีเนี้ยถ้าเกิดถามผมว่าผมจะบูชาเนี่ยถามส่วนตัวเนี่ยองค์พ่อศิวะองค์พระนารายณ์องค์พระพิฆเนศผมจะต้องเช่าที่ไหน ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยผมจะตอบนี้ท่านว่า ที่ไหนก็ได้ครับ
ใช่
ที่ท่านไปเจออย่างเช่นตลาดกลางน้ำไปตลาดพระท่าพระจันทร์เจอปุ๊บท่านเอามา step ที่2ของผมคือของผมนะผมจะเอาไว้ที่มือแล้วผมก็จะสวดมนต์นะฮะพอสวดมนต์เสร็จผมก็จะแผ่เมตตาไปยังองค์เทพที่เป็นรูปหล่อแล้ว
ที่เราบูชามา
และ step ที่3ผมจะถวายสังฆทานปล่อยปลาและก็อธิษฐานจิตว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลเนี้ยศรัทธาในองค์พ่อศิวะ เหรียญนี้เป็นตัวแทนรูปหล่อองค์พ่อศิวะข้าพเจ้าขอน้อมบูชาติดตัวไปทุกที่ขอให้บุญและกุศลทานและกุศลเนี่ยนำดวงจิตของพ่อศิวะบารมีแห่งพ่อศิวะจงอยู่ที่เหรียญนี้ตลอดกาลนานเทินสาธุ
ใช่
นี่คือวิธีของผม
ก็คือท่านสูงมากใช่
จะมี step แบบนี้ครับของผมนะผมจะเป็น step แบบนี้เลย
เหมือนเขียนรายงานส่งนายเลยอ่ะ
ครับ
คือเข้าใจเขาที่ผมพูดเข้าใจ
จริงๆ
เข้าใจ
อ่ะเราได้ตัวแทนนายมานายครับผมนายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับ ถูกต้องครับ
ผมนี่นะครับผมจะนายรับเรื่องหน่อยนะครับโอเคนะ
ครับ ครับ
คือจริงๆเนี่ยแปลกมากเพราะว่าอย่างองค์เนี้ยผมก็จำไม่ได้ผมบูชามาจากไหนนะครับเนี่ยคือองค์ที่
ครับ เป็นปางเดียวกับนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่เลยปางเดียวเลย
จะปางศิวนาฏราชก็ขนาดคุณเฮดที่มารับพระกับเราบอกว่าพี่
เออ
พลัง
องค์นี้นี่ถ้าไม่สัมพันธ์กันหรือ
ครับ
ไม่ได้ปฏิบัติจริงอะไรนี่บ้าได้เลยนะพี่คือคุณเฮดเขาเป็นฮินดู
อืม
และสายพระศิวะด้วย
ครับ
เขาบอกว่าผมไม่รู้ผมห้อยมานานแล้วไม่เห็นมีอะไรนอกจากเกเรนะก็ค่อย
ผมว่าน่าจะเป็นคำนี้มากกว่าคุณเอว่าคุณเอเนี่ยพี่ห้อยองค์นี้นะก็ไม่สัมพันธ์กันแล้วมันบ้าผมว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่เพราะอะไรวะ
ครูแรงอ่ะน่าจะครูแรงเฉย
ผมมองว่า ท่านเป็นเทพท่านฟังตามนะท่านเป็นเทพท่านไม่ทำให้คนที่ไม่มีสายสัมพันธ์แล้วมันต้องเป็นบ้าผมว่าไม่ใช่เทพที่ผมพูดตรงๆต่อหน้าเลยนะ
อืมใช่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 
อืมอืม
ถูกปะ
อืม
แต่สิ่งที่องค์นั้นที่เป็นพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะผมก็ทำพิธีพราหมณ์มานะเรียกว่า มะพร้าวเก้าลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวปะผมว่าเขานั่นจะหมายถึงว่าคนที่ทำไม่ดี
คือครูแรงอ่ะเอาง่ายๆว่า
อ่ะ แล้วมาบูชาเนี่ย ก็ไม่
ก็
work
เพราะว่าผมก็มีช่วงที่ผมเกเรนะแล้วก็
นั่นแหละผมว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
วิ่งวิ่งเป็นผีบ้าเลยนะเออ
ครับ
ก็เหมือนตอนผมเห็นผีอย่างเงี้ย
งั้น ผมขอพี่เอสั้นๆเลย องค์มหาเทพศิวะ เทพผู้ทำลายล้าง ผมขอคำจำกัดความเนี้ยสั้นๆคือปลดล็อกคำนี้ให้ผมหน่อยคนจะได้เข้าใจว่าคืออะไร
คือจริงๆอ่ะผมว่า มหาเทพผู้ทำลายล้างความไม่ดี
อืม
และให้กำเนิดในสิ่งที่ดีดีกว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่าอืม
โอเค คืออันนี้ต้องบอกว่าคือเราจะเป็นหัวข้อในที่เราคุยกันวันนี้
อืม อืมอืม
เราจะอยากบอกว่า มัน หลายคนรับสารมาหลายกรณี
ก็เพราะอะไรรู้ป่ะคุณต้นเพราะว่าประวัติของท่านเนี่ยเนตรที่3เนี่ยคือไฟดวงไฟบรรจันทร์
ใช่ อย่าได้เปิดออกมานะ
คือทำลายล้างปราบอสูรเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำว่าทำลายล้างเนี่ยคือทำลายล้างสิ่งที่ไม่ดี
ใช่
และเป็นผู้สร้างโลกจริงๆเนี่ยพระพ่อศิวะเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นผู้สร้างและทำลายแต่เราจะได้ยินเสียงว่าผู้ทำลายล้างมากกว่าสร้าง
เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือจักรวาลนั้นน่ะ
ก็เลยยกองค์พรหมเนี่ย เป็นหมายถึง
การไล่ลำคือวัฏฏะ
ครับ
การหมุนเวียนของจักรวาล
ยกองค์พรหมมาเป็นผู้สร้างแทนไง นี่คือตามที่ผมรู้ประวัติมาไงผมก็เลยแบบ
อืมอืม
สรุปที่บอกว่าคุณเอเนี่ยพูดถูกแล้วว่าทำลายล้างสิ่งที่ไม่ดี
โอเค โอเค
แล้วก็จริงๆแล้วเป็นผู้สร้างและทำลายมันเป็นธรรมะนะท่านธรรมะยังไง
ใช่
ธรรมะอย่างนี้ครับ ในเรื่องของความหมายผมขอโยงเข้าธรรมะว่าผู้สร้างและทำลายคือว่า ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ท่านเป็นผู้กระทำเองทั้งดีชั่วถูกผิดและท่านก็ต้องเป็นผู้ทำลายล้างด้วยตัวท่านเองในความดีชั่วถูกผิดครับ
เอาจริงๆสำคัญที่สุดด้วยซ้ำนะ มนุษย์เกิดมา คุณต้องกำจัดออกไม่ใช่คุณรับเข้านะ นึกออกไหม
อืมอืม
กำจัดกิเลส กำจัดสิ่งไม่ดี
ครับ
เพื่อให้จิตคุณบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายคุณก็นิพพานเป็นเรื่องเป็นธรรมชาติทุกคนต้องนิพพาน
อืม
นั่นคือพุทธวจนะนะลองไปดูได้ มันก็เหมือนเอาสุดท้ายมันจะไปลงอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปใช่ไหมนั่นคือ body ไม่ใช่แค่ body นะจิตของคุณก็เหมือนกัน
จิตถึงเวลามัน
ก็ ต้องสลายหายไปก็คือนิพพานมันก็เหมือนกันเป็นธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติ
ก็ต้องดับ อืม อืม
ผมน่าจะเรียก
มีเหรียญนี้บ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังหาบ้างนะเนี่ย
เอาแยะเอาแยะเอาแยะ
ผมอยากจัดสร้างนะอยากจัดสร้าง
ฮะ สร้างดีครับสร้างได้ครับเดี๋ยว
รอให้มี
ลองดูดิลองดูในวา
รอก่อนเดี๋ยวรอติดตาม
ถ้าเป็นไปได้
เดี๋ยวติดตามนะ
ระที่มันเกิดขึ้นได้
ถ้าบารมีเราถึง
แล้ว
อืม
ผมจะมีที่อยู่บ้านผมที่อันนั้นเป็นเขาเรียกภูเตสวนมั้ง
ถึง อ๋อ อ่า
อือฮึ
แล้วอีกอันคุณเชื่อไหมว่าท่านมีจริงอ่ะหวังวันที่ผมคุยกับคุณเฮชอ่ะ
ครับ
แล้วคุณเฮชเขาบอกพี่เนี่ยมันมี ปางท่านปางหนึ่งนะที่ดุมากอะไรนู่นนี่นั่นซึ่งใครจะไปนึกชื่อออกอ่ะ
อืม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 
ก็ข้างในผมคง พระไพรวะ
อืมอืมอืม
คุณจะรู้ได้ไงพระไพรวะ
คือใคร
คือเมืองเมืองหนึ่ง
หรือเป็นเมือง
พระไพรวะคือใคร
หรือใครอะไรเงี้ย
พระพิราบ
อย่างเงี้ยคือพระพิราก็
คือปางหนึ่งของพระศิวะพระพิราบนะคือพระศิวะนะ
คือโยงมาอีกไง โยงมาอีก
ที่คุณเขานั่นน่ะแหละ
เป็นยอก
อาจ้าจ้าจ้า
นั่นก็คือปางหนึ่งของพระศิวะ
นั่นแหละ จากที่ปราบมารน่ะ
ซึ่งแล้วผมจะไปรู้ได้ไงอยู่ๆผมก็ตอบเข้ามาว่าใช่พระไพรวะไหม
ครับ
มีจริงท่านมีจริง
นะผมรู้สึกว่าชอบละนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาละในเมื่อผมพูดองค์พ่อสุวะวันนี้แล้วผมต้องมาบูชามา
ชอบ นี่ วัด นี่วัดลาดนัดดานะ
อ่า
ไอ้อะไรนะอะไรเหล็กนะไอ้โลหะปราสาทอะที่เขาขาย
ก็หลัง
อ่า
พระเยอะ
โลหะปราสาทวัด
อ่าโอเคโอเค
คือผมอยากได้องค์นี้มาตั้งแล้วผมหาองค์เก่าไม่เจอผมก็ไปเดิน
ลาดนัดดา อ๋อคุณไปเจอที่วัดลาดนัดดา
อ๋อ
ซื้อไม่ได้ปลุกเสกด้วย
โอ้โหไม่ต้อง
แล้วผมก็เอามาสวดเองมาอะไรเองมาอะไร
อย่างที่ นั่นแหละอย่างนั้นแหละคือการคำว่าบูชา
ก็จนแม่บ้านมาจับแม่บ้านองค์นี้เคยมีประวัตินะครับแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดแล้ว
ครับ
เห็นแล้วครับ
ก็ ร้องห่มร้องไห้เลยนะ
วันนั้นผมก็อยู่ครับผม ระเบิดพลังออกมาว่าไปโดนอะไรมาดันไปทำความสะอาดไป
เออ
ลงเลยอาจารย์
เลื่อนไปจับ
เออเออ
ลงแล้วลง
ครับอ๋อ
แล้วเขาบอกว่า
แล้วเป็นสุภาพสตรีด้วยมั้งเกี่ยวด้วยไม่รู้
มาจับ
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวไม่เขา
นะผมก็ไม่รู้นะ
คง
เปิดอยู่แล้วแต่เขาก็บอกเลยว่า
คุณเหมือนกับว่า
อ๋อ
ในร้านพี่อ่ะแบบแรง
ผม
แต่เราก็ดีใจอ่ะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าองค์พ่อก็อยู่
ใช่ดิ ถูกต้องนั่นแหละครับ
สุดยอดเลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
แต่คุณจะยืมไปห้อยก็ได้นะผมก็
องค์เนี้ยเออ
ไอ้เดี๋ยว
ไม่ กำลังบอกดีว่า
ขยับยังไม่ไหวเลยองค์เนี้ย
เออ เฮ้ยแต่ว่าผมว่า
โอ้ล้อเล่นนะครับองค์พ่อ
เหมาะนะ
ฮะ
องค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยว่าอัญเชิญท่านมา
ห้อย
ห้อยเนี่ย
มีผมมีรุ่นน้องที่ ให้วัตถุมงคลมาเป็นปางยืนลำยกขา
ผมชอบมากเนี่ย
สวยเนาะ
ข้างหนึ่งอ่ะ
ไม่คือมีพลัง
ไม่เดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะพูดถึง
ทำ ทำ
อยากทำ
เทพ
ทำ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 องค์นี้เลย
พระพิฆเนศวร
องค์นี้เลย
เราอาจจะทำในวาระต่อๆไป
ทำปางนี้เลยน่ารักและหล่อเป็นแบบหล่อเวียงอ่ะ
น่าทำ ใช่ใช่
มันจะคมมากนะผมก็รู้เรื่องพระระดับหนึ่ง
น่าทำนะน่าทำ
นี่คุยกันสองคนงุ้งงิ้งงิ้ง
เอ้ยอ้าวแล้วสถานที่ไหว้คุณ
อ่า
ที่คุณเห็นที่ตองส่งรูปมาไหม
เออ
เมื่อเช้าในกลุ่มห้องเราก็นั่นแหละผมเพิ่งไปไหว้มาก็ที่อาจารย์หมิงแนะนำบอกให้ไปไหว้คือก่อนที่น้องบีเลิฟจะเ
เออเออ
ครับ
กิดอ่ะ
อืม
ก็ผมก็ไปที่นี่แหละแล้วก็มีทั้งองค์พ่อองค์แม่ตรงข้ามวัดศรีสะทองเลยถ้าใครอยากจะไปลองโอ้โหองค์
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
เริ่มเลยใหญ่มากตอนแรกเราไปกับภรรยาก็ไม่เห็น
อ่า อืม
เพราะตอนนั้นเราไปประชุมบ่อยมากที่ไปนครปฐม
ผ่านไงแต่ว่า จิตอาจจะยังไม่
ไม่ตอนนั้นยังไม่สร้างแล้วอยู่ๆพอขับไปอีกครั้ง
ขึ้นเลยเออ
คืออะไรบึ้งขึ้นมา
เออประมาณนั้น
ลองดูครับ
ก็ขอแค่ว่าสุดท้ายเราเป็นคนนะครับอย่าทำกรรมอย่าทำชั่วเพราะถ้าทำชั่วไปเมื่อไหร่
อืม
โดนพระศิวะเปิดตาที่สามล้างโลก
อื ม
คุณก็จะ คิดว่าโควิดบุกเลย
ผมคิดเหมือนกันนะว่า
ใน
เมืองล้าง
คือก็
วาระเนี่ย
เมืองล้าง
คือผมกำลังบอกว่า คนที่ตายเพราะโควิดเนี่ยไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่คนเลวนะมันจะมีเหตุผลหลายอย่าง
อาจจะมีทั้งกรรมด้วยอาจจะมีทั้งอะไรด้วยครับเป็นวาระ
ใช่กับความที่ว่าประมาทอะไรหรือพลาดพลั้งหรือว่าแต่สิ่งหนึ่งคือว่าผมน่ะสวดมนต์ผมภาวนาให้กับคนไทยตลอดนะผมก็หมายถึงว่าขอให้รอดพ้นเลยนะก็ท่านฝากไว้หน่อยเนาะ
ก็ ใช่ หรือถ้าจะเจ็บก็เจ็บให้น้อยที่สุด
เออมัน
ใช่
ก็
น่ากลัวมากนะเรื่องตอนเนี้ย
ขอบารมีขององค์
พ่อศิวะ
เทพทั้งหมดทั้งมวลเลยดีกว่า
เออทั้งทุกพระองค์เลยเนอะ
อย่าว่าแต่องค์พระศิวะเลย
ครับ
แต่ที่สำคัญคือคุณก็ต้องปฏิบัติกรรมดีด้วยถ้าคุณทำ
เออเนี่ย
แล้ว
กรรมชั่ว
ตรงเนี้ยพูดถูก
ก็ป้องกันตัวเองด้วย
ถูก
ใช่
ป้องกันด้วยแล้วที่
คุณจะปฏิบัติกรรมดีแล้วคุณไปเดินไม่ใส่หน้ากากผมว่าก็
พูดถูกพูดถูก ก็ไม่ได้
ไม่น่าจะใช่
อันนี้มีเหตุผลมากถูกต้องครับ
อันนั้นไม่ใช่กรรมดีเวรกรรมแล้วกันนั้นโอ
ครับ
สมควรนะนั่นคือสมควร
ทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผลและพอดีด้วยกันไง
ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ส่องอย่างเซียนวันนี้สนุกสนานอีกแล้ว
โอ้
ครับ
ลื่นไหลเลยนะไม่ได้แบบโอ้โหไม่ได้มีช่วงเบรก
เออ ไม่ต้องมีสคริปต์ต่อไปเลยพูด
เออ
คือเราคุยกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเรามีจิตที่สื่อถึงกันไม่ว่าจะสื่อถึงกันเอง
ได้เลยอย่างเงี้ยครับ ครับ
หรือสื่อถึง
องค์ท่าน
องค์ท่านเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าเรามานั่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่อง บังเอิญมันถูกกำหนดไว้แล้ว
ใช่เป็นคนที่ผม
อยากติดตามอาจารย์หมิงได้ที่ไหนครับ
ครับทาง
เผื่อมีเพื่อนๆเรา
อ๋อทางครับขอบคุณครับทาง YouTube นะฮะนะทุกวันพุธ1 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะฮะ
เป็น YouTube Live เหรอครับ
กรรม ไลฟ์สดเลยเป็นรายการกรรมลวงหลอน The Sixth Sense นะบวกกับทาง YouTube ที่ผมทำเป็นคลิปนะคลิปสั้นๆให้ความรู้เรื่องของผีวิญญาณเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของการดูการปฏิบัติธรรมนะครับคือพิมพ์คำว่ามิงหมิงนะคนเปิดกรรม
การปฏิบัติ
FC ผมเนี่ยสอนกรรมฐานเนี่ยสมาธิเนี่ยคนนี้ผมก็สอนในไลฟ์สดเลย
ครับ สาธุ อืม
ครึ่งชั่วโมงผมก็จะนำท่านนั่ง
นั่ง
พิสูจน์เองครับด้วยตัวท่านเองคนที่แบบนะฮะครับผม
ลอง ดูครับลองดู
ยังไงก็มีแต่ดี
ครับผม
มีอะไรก็แลกเปลี่ยนได้คุยกันทางตัว
ครับครับ
ยินดีมาก
หนังสืออาจารย์ก็ยินดีตอบ
ครับ
ฝากติดตามเพจ
ครับผม
Facebook A ศักดาคมนะครับเพราะว่าพี่เอก็มีร้านด้วยก็คือเปิดไลฟ์
ครับ
ถูกต้อง
ให้เช่าหาบูชาแบ่งปันกันได้
ครับครับ
ครับ
เพื่อนๆก็เข้ามาติดตามได้เนี่ย
ราคาไส้แตก
และในส่วนของส่องอย่างเซียนเราก็ยัง
ทำไปเรื่อย
ให้ความรู้ความบันเทิงความสนุกสนาน
ๆครับ
เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอะไรเป็นอะไร
ครับผมครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วพอแล้วทุกคนเหนื่อยแล้ว
หิวแล้ว
ใช่ผมก็หิวแล้ว
อ่ามาแล้วอาหาร
มาอ๋อ
แล้วพบ
พร้อมแล้ว
มาแล้ว
กันใหม่ครั้งต่อไป
โอเค
นะครับ
ได้ครับ
วันนี้ไปก่อนขอบคุณพี่หมิงขอบคุณพี่เอ
ครับสวัสดีครับต้น
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับคุณ
ครับขอบคุณครับ
เพื่อนๆทุกคน
เอครับ
สวัสดี
ไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับ